วัดเป็นสิ่งที่ไปแล้วบางทีเหมือนไปสถานที่ท่องเที่ยวไปถ่ายรูปหยุดสร้างถาวรวัตถุกันเถอะหยุดสร้างพุทธรูปเถอะเอาเงินไปสร้างถนนสร้างโรงพยาบาลช่วยเหลือคนยากจนอันเนี้ยมันในทางพระพุทธศาสนาถาวรวัตถุเหล่านี้ครับมันเป็นบุญหรือส่งผลให้ชีวิตเจริญรุ่งเรืองจริงๆไหมครับหรือว่าควรเน้นที่พระธรรมคำสอนแล้วไปช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ด้วยทางอื่นครับพระอาจารย์
เจริญพรเป็นคำถามที่ค่อนข้างดีแล้วก็เป็นปัญหาหนึ่งในทางสังคมด้วยและสังคมก็พยายามเรียกร้องว่าการสร้างนี่มันเกินความจำเป็นเกินไปหรือเปล่า
ครับ
จริงๆพระอาจารย์ก็มองอย่างนั้นแล้วก็รู้ตัวดีว่าถ้าหากเรายังไม่ทำให้เกิดความเข้าใจหรือตื่นรู้ในเรื่องพวกนี้นะเราก็จะเห็นภาพวัดร้างนี่ไงปรากฏขึ้นอยู่เสมอแล้วก็เสียประโยชน์จุดประสงค์ของวัดวาอารามคือสถานที่ที่มอบความรู้ให้ความรู้บอกสอนธรรมะโดยอาศัยที่ที่ชาวบ้านสร้างไว้เนี่ยแนะนำให้เขาตั้งอยู่ในเหตุและผลที่ถูกต้องตามหลักคำสอน ส่วนการที่จะสร้างวัดวาอารามให้เป็นที่ท่องเที่ยวที่เที่ยวชมที่อันนั้นมันเกินไปจากความสำคัญหรือสาระที่ศาสนามีอยู่
ครับ
ในด้านศาสนาสถานฉะนั้นแล้วหากเขาไม่ได้มา support ไม่ได้มาอะไรเลยแต่ขอให้เอาคำสอนนี้ไปใช้นั่นคือเป็นประโยชน์ของความมีอยู่ของศาสนาแล้วและเขาก็ได้รับประโยชน์อันนั้น
ครับ
จุดประสงค์ของศาสนสถานอย่างที่บอกตั้งแต่แรกคือมีไว้เพื่อบอกสอนธรรมะแต่ปรากฏว่าในยุคเวลานี้เราไม่ต้องไปวัดเราก็สามารถเข้าถึงหลักคำสอนได้ผ่านออนไลน์โซเชียลต่างๆนั่นคือความจำเป็นของศาสนสถานน้อยลงแล้วแต่ถ้าหากเรามองว่ามีบุคคลที่อยากจะใช้สถานที่บางสถานที่เพื่อหลีกเล้นหรืออำนวยประโยชน์ทางด้านการปฏิบัติให้กับตัวเองอย่างใดอย่างหนึ่งและสถานที่ตรงนั้นเป็นสถานที่ที่ตอบสนองต่อสิ่งที่เขาต้องการ ศาสนสถานนั้นก็ยังมีความจำเป็นในวงของผู้เป็นเช่นนั้นแต่ถ้าหากเขาสามารถประพฤติปฏิบัติตนเองได้อยู่ที่บ้านก็เป็นประโยชน์อย่างยิ่งไม่จำเป็นต้องมาที่สำนักก็เป็นสิ่งที่ดีแต่บริบทของศาสนสถานกับตัวบุคคลมีความสัมพันธ์กันสังเกตว่ายุคหนึ่งตัวบุคคลหนึ่งได้รับความนิยมพอเมื่อตัวบุคคลนั้นไม่ได้อยู่แล้วศาสนสถานก็เป็นสิ่งรกร้างตรงนี้เป็นการตระหนักรู้ของตัวบุคคลเองว่าเมื่อมองเห็นภาพอดีตหรือได้ทบทวนเห็นสิ่งที่เคยเกิดขึ้นแล้วในทางสังคมว่าวัดวาอารามเป็นแบบนี้ต้องตระหนักรู้ว่าเราควรจะวางหลักการอย่างไรในภายภาคหน้าที่จะไม่ให้ศาสนสถานเนี่ยกลายเป็นที่ไร้ประโยชน์ในเบื้องหน้าอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ควรตระหนักรู้เหมือนกันกับพระภิกษุสงฆ์เองผู้ที่เป็นเจ้าอาวาสหรือผู้ที่ดูแลเรื่องสิ่งเหล่านี้เป็นความสำคัญ
ครับ
เจริญพรที่ได้ยกเรื่องนี้มาพูดพระอาจารย์ก็มองตรงนี้แล้วก็รู้สึกตรงนี้เหมือนกัน
ครับ